สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ช่องแม่ใหญ่แอกบ้านสวนนะคะ เดี๋ยวจะมา มองเห็นไหมเนี่ยแสง แดดร่มลมตกแล้วนะคะ วันนี้จะมาอัปเดตเรื่องของการปลูกทุเรียนนะคะ ไม่ขุดหลุมไม่ขุดหลุมนะคะ <laughs> หลายท่านถามมาว่า <laughs> สารพัดอย่างเลยนะคะ ก็เลยวันนี้มันจะทำคลิปเล่าให้ฟังนะคะ แต่ว่าไม่ได้ลงมือทำอะไรนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ ฝนมันตกด้วยวันนี้แดดเปรี้ยงป้างออกมานิดหน่อยนะคะ ก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะ จะมาถ่ายรูปอัปเดตให้ดูว่าปลูกไป1เดือน เฉพาะต้นที่2นะคะ มันมี2ต้น ต้นที่1กับต้นที่2ต้นที่1นั้นปลูกไปแล้วประมาณ6เดือนนะคะ แต่โน่นแหละแล้งที่แล้ว <laughs> ต้นที่2ต้น เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ช่วงหน้าฝนเนี่ยสวนจะรกสักหน่อยนะคะ ขึ้นหญ้า เดี๋ยวจะพาไปดู <laughs> เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆนะคะ อยู่ตรงนี้แหละ ในสวนนี่แหละนะคะ <laughs> หลายคนถามมาก็จะเลยจะเอามาเล่าให้ฟังให้ดูนะคะมาดูต้นนี้นะคะ เคยทำคลิปไปแล้วเมื่อก่อน ตรงนี้มีแต่ต้นทุเรียนนะคะ นี่นะคะ ก็สูงและได้ระดับ ครึ่งตัวแล้วนะคะ เอามาปลูกต้นเล็กๆเนี่ย เดี๋ยวหันหน้าจอไปให้ดูนะคะ เดี๋ยวหันหน้าจอมาให้ดูแล้วนะคะ แต่ก่อนมันต้นเล็กนิดเดียวเนี่ย ตอนนี้ต้นสูงแล้ว เดี๋ยวจะเปิดให้ดูเลยนะคะ อันนี้คือต้นแรกที่ปลูกได้6เดือนแล้วนะคะ ท่านผู้ชมปลูกตอนโน่นแหละแล้งๆก็คือหมดฝน จำได้ว่า6เดือนแล้วค่ะ ไปดูข้อมูลย้อนหลังนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ เปิดดูก่อน เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไง เปิดออกแล้วนะคะ อันนี้ไม่ได้ขุดหลุมจริงนะคะ ก็คือแค่เกลี่ยๆออกให้ได้ ระดับพื้น เนี่ย ถุงก็ไม่ได้เอาออกนะคะ แต่ว่าถุงนั่นถมดินถมไปแล้วตอนนี้ เราตั้งไว้เฉยๆนะคะ นี่ออกก็สมบูรณ์ดี ศัตรูเขาก็มีหอยทากแล้วขึ้นมาเนี่ยขี้หอยทาก <laughs> ไม่ได้ใส่ปุ๋ยสารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะคะ เวลาปลูกก็เท่าที่เห็นดูคลิปที่1คลิปที่2นะคะ ก็ทำปลูกแบบ บ้านๆชาวบ้านนะคะ ได้ทุกต้นทุเรียนมา ก็เอาถุงมาวางตรงนี้แหละนะคะ เกลี่ยพื้นดินให้มันได้ระดับแค่นั้นเองนะคะ ต่อมาเราก็เอาเปลือกมะพร้าว เอาเศษหญ้าเศษอะไร มาเททับถมลงไปเรื่อยๆเนี่ย เรามีกระสอบปุ๋ยมีอะไรก็มาวางทับๆนะเมื่อก่อนกระสอบปุ๋ยละลายแล้วนะคะ สลายไปแล้ว เหตุที่มันได้ผลเพราะว่าปลูกแล้วมันอยู่ใน บริเวณตรงนี้แสงแดดจ้ามากช่วงบ่ายนะคะ ช่วงบ่ายเมื่อก่อนไม่ได้มีต้นอันนี้ขึ้นมานะคะ ไม่มีต้นมะขามนี่โตเร็วมากนะคะ ต้นตะขบโตเร็วมาก นะเมื่อก่อนไม่มีโล่งร้อนแดดจัดเลยนะคะ หน้าแล้งเพิ่งมาโตเอาตอนเนี่ยไอ้ต้นไม้พวกข้างๆนี้นะคะเพิ่งมาโตเอาตอนฝนตกมานี่เอง อันนี้คือต้นทุเรียนต้นที่หนึ่งที่ปลูกไม่ได้ขุดหลุมนะคะ หลายคนบอกว่า ถ้าต้นทุเรียนมาโตมาแล้วมีโอกาสโค่นล้ม เราก็บอกไม่ได้นะคะ เราก็บอกไม่ได้แต่เราเอาประสบการณ์มาเล่าให้ฟังว่าต้นทุเรียนต้นนี้เราปลูกแล้วเราไม่ได้ขุดหลุมนะคะ แค่เอาตั้งไว้เสร็จแล้วเวลาว่างๆวันดีคืนดี เรากวาดฝุ่นเราทำขยะอะไรบริเวณสวนเราก็จะเอามาเทไว้ตรงนี้บริเวณกว้างๆเลยนะคะ เห็นไหมเนี่ย กินอะไรที่เหลือในบ้านในครัว ก็จะขนมาทิ้งที่สวนเนี่ยจนต้นฟักทองต้นอะไรมันขึ้นนี่ เปลือกมังเงาะนะคะ เศษหญ้าเศษอะไรนะคะ เห็นไหมมันก็อยู่ห่างๆต้นทุเรียนของเรานั่นแหละโน่นมองไปต้นทุเรียนนะ ต้นสูงแล้วนะคะ เนี่ย เราก็ทิ้งห่างๆไว้หลายคนบอกว่า ถ้าทำแบบนี้มันไม่ร้อนเหรอ มันไม่เป็นแก๊สก๊าซอะไรต้นทุเรียนไม่ตาย ตอนนี้ก็เห็นต้นทุเรียนยังตั้ง <laughs> โดดโดดอยู่นะคะ เนี่ยยอดก็ออกมาสวยเหมือนเดิมยังไม่ตาย ทีนี้เหตุที่ ถุงไม่ได้ออกอย่าให้ดูนะ ถุงยังอยู่ นะคะ มันก็จะออกไปเองเนี่ยเห็นไหม ที่เราเอามาทับถมแบบนี้ เสร็จแล้วมันก็จะย่อยสลายไปเอง เราไม่ได้ถมตรงโคนเลย เห็นไหมห่างโคนมากเลยนะคะ เนี่ย ห่างโคนมากตรงโคนก็ยังจะเป็นหลุมลงไปเหมือนเดิมแต่เราเอามาทับถมไปปวกค่ะ เนี่ยปวกจะมาย่อยสลายให้นะคะ บางทีก็มีไส้เดือนมีอะไรอยู่ในบริเวณนี้แหละ ตรงนี้มันกลายเป็นดินหมดแล้วนะคะ เนี่ยเห็นไหมเราก็เอาโน่นนี่มาทิ้งอันนี้เปลือกมะพร้าวหลายคนมาคอมเมนต์เราบอกว่า เดี๋ยวมันจะมีถ้าไม่แช่น้ำสารเทนนิน อันนี้เราไม่ได้ปลูกอยู่ในที่แคบๆเปลือกมะพร้าวน่ะสารเทนนินน่ะ แค่ถูกฝนตกมันก็แช่ละลายไปแล้วนะคะ คว่ำไว้เนี่ย อันนี้เราคว่ำคลุมดินให้เพื่อที่จะป้องกันแสงแดดบริเวณรอบๆโคนต้นทุเรียน ที่เราไม่ได้ขุดหลุมนี่ ให้ดินมันเย็นนะคะ ดินมันจะเย็น แล้วเวลารดน้ำให้รดน้ำบริเวณกว้างนะคะ ทั่วคลุมไปหมดเพื่อดินรอบๆจะได้ชุ่มชื้น เศษหญ้าเศษอะไรต่างๆเนี่ย นะคะแบคทีเรียก็จะมาทำงานบริเวณข้างๆเนี้ยเนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยถ้าต้นทุเรียนโตจริงๆไม่ต้องห่วงนะคะ เศษหญ้าใบไม้พวกนี้จะกลายเป็นดินแล้วก็จะคุมโคนทุเรียนไปเลยนะคะก็คงจะไม่โค่นล้มเราคิดอย่างนั้นไปเองนะคะเพราะอันนี้เราเล่าจากประสบการณ์ให้ฟังอันนี้คือต้นทุเรียนต้นแรกนะคะเราทำคลิปนี้เป็นคลิปที่3แล้วถ้าจำไม่ผิดนะคะอันนี้อยู่ในสวนของเราก็สวยโตแทงยอดออกมาสวยตามปกตินะคะโตตามเวลาของเขานั่นแหละนี่คือทุเรียนที่ปลูกได้6เดือนนะคะเราไปซื้อทุเรียนกินแพงเราไปเห็นต้นเล็กนิดเดียวเขาเพิ่งต่อตาต่อกิ่งออกมาได้ทาบกิ่งออกมาได้นะต้นเล็กๆเขาขายแค่ต้นละ80 100เราก็ไปเอามาปลูกนะคะทดลองปลูกเพราะเราไม่มีที่ปลูกเยอะ อันนี้มีที่นิดเดียวก็เลยจะลองปลูกต้นนี้ก็ไม่รู้ว่าจะโตไหมเพราะอะไรเราปลูกกลางสวนไม่มีที่ปลูกเขาก็จะเอาที่ไปทำที่อื่นตรงนี้จะปลูกสร้าง อะไรสักอย่างขึ้นมานะคะแต่เราก็จะพยายามเลี้ยงดูให้ถึงที่สุดนะคะบอกขอไว้ต้นนี้เดี๋ยวจะพาไปดูต้นที่2นะคะที่ปลูกเอาไว้ก็ไม่ได้ขุดหลุม เดี๋ยวก่อนไป <laughs> ข้อไว้เหมือนเดิมจะหักไหมเนี่ย คงไม่หักหรอกนะมือเดียว คงไม่หักหรอกนะ <laughs> ทำแบบสมบุกสมบันมากนะคะเนี่ย ตะกร้า คลุมเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ ไม่ต้องห่วงนะคะเวลาคลุมดินเนี่ยให้คลุมบริเวณรอบอย่าไปคลุมโคน พอมันเปื่อยแล้วมันจะค่อยๆไหลลงไปหาโคนมันจะทับถมโคนไปเองนะคะเดี๋ยวพาไปดูต้นที่สองนะคะ ต้นที่สอง <laughs> อ่ะดูเดี๋ยวหันกล้องไปก่อนมองเห็นไหมแสงพอนะคะ ต้นที่สองเราใช้สแลนสีดำคลุมนะคะต้นที่สองเนี่ยถุงก็ยังอยู่ยังเห็นอยู่ต้นที่สองเพราะว่ายังไม่ได้เอาดินเอาวัชพืชเอาเศษไม้เศษหญ้ามาคลุมมากนะคะหลายคนถามเขาเห็นรู้สึกว่าเขาจะเห็นคลิปที่สองหรือยังไงคะเขาบอกว่าเป็นโรคไหมคะไม่ได้เป็นโรคนะคะเพียงแต่ว่าใบมันนี้ช่วงเมื่อกี้นี้มันฝนทิ้งช่วงแล้วเราไม่อยู่บ้านไม่ได้รดน้ำ เราไปทำธุระนะคะ คือไม่สบายเราไปนอนโรงพยาบาลกัน ก็เลยไม่มีใครรดน้ำนานพอสมควรนะคะ ทีนี้ มาดูอีกที ใบที่โดนแสงแดดก็ เหี่ยวไปบางส่วนนะคะเหี่ยวไปบางส่วน ทีนี้พอเหี่ยวไป นะคะก็เกิดใบใหม่ขึ้นมาทั้งที่แรงมากนะคะดินข้างล่างนี่เป็นดินหินนะคะเราเอาดินมาถมใหม่มันเป็นดินหินที่เขาสร้างถนนนะคะ ถ้าหน้าแล้งจะไปไหนไม่ได้เลยรากพืชเนี่ยจะเฉาหมดเลยนะคะเดี๋ยวจะมาเปิดให้ดู มาด้านนี้เพราะว่า กล้องมันบัง เดี๋ยวจะเปิดให้ดูแล้วนะคะ ต้นนี้ไม่ได้เอาถุงออก ต้นโน้นก็ไม่ได้เอาถุงออก อันนี้คือต้นที่สองนะคะ เดี๋ยวให้ดู นี่คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะคะ จะตอบยาวเลยจะเห็นได้ว่า เรายังไม่ได้เอาถุงออกแล้วก็จะไม่ได้เอาถุงออกจากแบบนี้ตายตัวเลยนะ ตอนนี้เราถมอะไรไป จะได้ครึ่งถุงแล้วนะคะ เปลือกมะพร้าวก็ยังอยู่นะคะโดนน้ำโดนฝนเปลือกมะพร้าวสารเทนนินในมะพร้าวนี่ไม่เคยแช่น้ำมันจะมาแช่น้ำฝนเอง มันก็จะละลายลงไปเองนะคะ ทีนี้เรากินอะไรก็เหมือนกันนะคะ เราปอกหน่อไม้เห็นไหมเปลือกหน่อไม้เราปอกหน่อไม้เราทำอะไรเราก็จะมาเทไว้บริเวณรอบๆแต่ไม่ได้เทใส่ ใกล้ๆกับไม่ได้เทชิดกับโคนต้นมากนะคะ เอาไว้ให้มันเน่าเปื่อยพอเรารดน้ำมันก็ค่อยๆไหลซะซะเข้ามาหาเอง นะคะ ส่วนที่เราเอามาถมเนี่ยมันจะถมค่อยๆถมถมถมไปเรื่อยๆเองโดยไม่รู้ตัวนะคะ ไม่ได้ถมครั้งเดียว ทุกอย่างที่เรากินที่เรากวาดพื้นทำความสะอาดบริเวณบ้านสวนเราก็จะกวาดกวาดมาลงไว้ที่โคนแต่ไม่ได้สุมที่โคนเท่านั้นเองนะคะถุงไม่ได้เอาออกจะเอาไว้นี่ตาย จนโตเลยนะคะ เนี่ยเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะ เอาไว้จนโน่นแหละทุเรียนโตนะคะ นี่ตัวนี้ปลูกได้1เดือนนะคะ ดูคลิปย้อนหลังก็ได้นะคะ อายุเนี่ย เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ เพราะว่ามีคนถามมาเยอะเหลือเกินนะคะ วันนี้มาอัปเดตให้ดูรอบที่3นะเป็นคลิปที่3นะคะ เรื่องของการปลูกทุเรียนไม่ขุดหลุมนะคะ แดดก็ส่องถึงจัด จ้ามากนะคะ ทีนี้ที่สำคัญฝากไว้นะคะ อย่าลืม อะไรนะ เมื่อปลูกไปแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องดูแลนั่นก็คือ หาวัตถุที่เป็นเศษหญ้าเศษอะไรที่มันแห้งที่มันตาย หรือกินถ้ามันยังไม่แห้งไม่อะไรก็เอามาเทไว้บริเวณกว้างๆนะคะ แล้วจะเน่าสลายไปเองรับรองไม่ร้อนนะคะ ไม่ร้อนมากเพราะว่าเราคุมให้บริเวณรากนี่เขาเย็นแล้วนะคะ เย็นมากแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใครสงสัยอะไรก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันใต้คลิปนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะ วันนี้กลัวคลิปจะยาวแล้วก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ย้ำนะคะถุงไม่ได้เอาออกเลยค่ะ ตัดแค่ก้นถุงนะคะ ไปดูคลิปแรกๆได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ใครสนใจก็ฝากติดตามแม่ใหญ่แอ๊กด้วยนะคะ ต้นทุเรียนนี้เดี๋ยวจะอัปเดตไปเรื่อยๆ จนกว่าจะอยู่จะยังจะเป็นลูกเป็นหมากโตแค่ไหนนะคะ ต้นนี้ปลูกได้1เดือนแล้วนะคะ ไปดูคลิปเป็นระยะย้อนหลังได้นะคะสำหรับวันนี้ฝากขอบคุณด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ